หล่อนมาสู่คนใจ ประเสริฐเอื้อล้นในเจตนาดีท่านด้วยความพอใจบ่อะไรพอดี บ่เป็นคนเหนียวแน่นคนแค้นเสียตาดี โอ้ย ห่วง เสียว่าบนตรงนี้สาว่าบนตรงได้ไทยสวยศาสีมาเป็นสัตว์แก่กาได้สร้างตัวโนเป็นบุญมีความกินความทาน สู่เร็วกันอย่างไรไฟเสียงสีประดับไว้ในใจใส งวง มีสายลมสอดใส่ใบไม้ห้อยจะแม่นงามตามปลำมูนั้นที่ตรงสัวตรงทิวจนว่าปีหัวใจ แม่นละผัวใด กะโยยอง บ่เดี๋ยวบัวพวงเพียงบัวมือสุยางเจ้าภาพเอ้ยสูงเจ้าเย็นสมเจ้าสั่ง คุณสิได้ละดังใจนึกอะไรเด้อขอให้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนี่ก็ได้สมดังปรารถนาเด้อเทวบุตรเทวดาผู้เบิ่นมองอยู่เต็มตาม คงนำพาเจ้าให้ขันบุญไป นอ ถึงดี สมเจ้าหางสมเจ้ามีให้สำเร็จนอลูลู วัง อย่ามีบ่วง แม่นบ่วงมันเอ้ยนอ ลันนา เบาหวานขึ้นแล้วปะเนี่ย เอาเพื่อเป็นคนกำลังเก่งๆกันเจ้าภาพขอเสียงปรบมือแก่คณะเจ้าภาพนะครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญเจริญเด้อสร้างนำก็ทำบุญ เหมือนเงินหลายหมื่นหลายแสนนะครับขึ้นมาหลายกว่าหกสิบล้านเก้าล้านมั่งมีสีสูงนะครับอาชีพอาจารย์นักดนตรีเด้อบัดนี้เด้อ